ใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ต้องใช้น้ำตาช่วยลบภาพเธอในใจทำอย่างไร ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง วันนี้ขอบคุณทุกคนจริงครับผมผมมีความสุขมากนะฮะหวังว่าทุกคนจะก้าวไปสู่ปีหน้าด้วยรอยยิ้มนะครับผมแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ทุกคน relax ที่สุด enjoy ที่สุด วันนี้น่าจะมีใครหลาย ๆ คนเลยที่ เพิ่งเจอกับผมเป็นครั้งแรกนะครับผมก็ ขอบคุณจริงที่มาร้องเพลงด้วยกันที่มาเจอกันครับผมขอบคุณยินดีที่ได้รู้จักผมชื่อเจฟซาเตอร์ครับ ถ้ามีโอกาสเจอกันใหม่ เรามาร้องเพลงด้วยกันใหม่ครับผม ปีหน้าใครอยากได้คนเก่าขอให้ได้คนเก่าใครอยากได้คนใหม่ขอให้ได้คนใหม่ใครอยากโสดก็โสดแบบชิคๆแล้วก็ แต่อย่าลืมมีความสุขมากๆครับผม ขอบคุณสำหรับวันนี้ครับผมผมเจฟซาเตอร์ขอบคุณมากครับ